วันนี้มีเรื่องแปลกๆของชาวกัมพูชามาเล่าให้ฟังนะครับ อาจจะด้วยความที่ว่าความคุ้นชินมันต่างกันหรือเปล่านะครับ ชาวเขมรนะครับถึงกับโวยการขับขี่ในเมืองไทยนะครับ มันน่ากลัวมากๆในความรู้สึกของเขา บอกว่าผู้คนจะรีบกันไปไหน หลังจากได้ลองนั่งรถนะครับ ขึ้นทางด่วนของประเทศไทยเป็นครั้งแรก ดูความเห็นของชาวกัมพูชาเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน โดยก็มีคนพูดถึงนะครับ ผ่านกลุ่มของคนกัมพูชาที่มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับมาทำงาน ซึ่งดูแล้วนะครับคาดว่าจะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขาเลย ที่นั่งรถบนทางด่วนของไทย โดยบางคนก็เข้ามาแสดงความเห็นว่า เมืองไทยนะมีทางด่วนที่ทันสมัยนะ ซึ่งมันก็ดี แต่คนไทยเองเนี่ยก็ใช้ถนนผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า ทางพิเศษแบบในประเทศไทยคือเส้นทางที่ไม่ต้องเจอกับไฟจราจร ไม่มีแยกต่างๆ ให้ต้องมาจอด แน่นอนว่ามันทำความเร็วในการเดินทางได้ดีขึ้น แต่ถ้าว่าคนไทย พวกเขากลับเข้าใจผิดๆแล้วก็ใช้ความเร็วที่ต้องสูงเข้าไว้ คือถ้าพูดถึงตามมาตรฐานระดับโลกต้องใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดไว้ แต่คนไทยไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้มากนัก ขณะที่บางคนนะครับก็แสดงความเห็นว่า นั่นคือมันเป็นสังคมเมืองใหญ่นะ คุณอาจจะไม่ชินหรือเปล่า คนที่มาจากเมืองเล็กๆกว่าก็จะไม่มีวันที่จะเข้าใจได้ พวกเขาต้องแข่งกับเวลา ถ้าหากคุณไม่ชอบความเร็วในแบบที่รถส่วนใหญ่วิ่งกันบนทางด่วน ก็แนะนำให้ใช้ทางปกติ แต่ขณะที่บางคนก็บอกว่าโอ้โหทางปกติในเมืองไทยนี่ก็ขับกันเร็วนะ ยิ่งทางแคบนี่ก็ยังขับกันเร็วเลย ขณะเดียวกันบางคนก็เข้ามาบอกว่าแต่ถ้าพนมเปญนะครับ พนมเปญเมืองหลวงของเขาเนี่ยมีทางพิเศษระยะยาวแบบนั้น มีทางยาวๆกว้างๆสุดลูกหูลูกตา ผมคิดว่าคนพนมเปญนี่ก็คงไม่ต่างกันนะ คนพนมเปญก็น่าจะใช้ความเร็วบนถนนที่มันเรียบตรงแบบนั้น แบบที่คนกรุงเทพทำนั่นแหละ นั่นคือเมืองใหญ่ที่ผู้คนต้องแข่งขันกับเวลากับการเดินทาง ไม่อย่างนั้นรถอาจจะติดหรือว่าทำให้ช้าได้ ผมเห็นคนไทยขับรถกันเร็วแบบนั้น แต่อุบัติเหตุบนถนนเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสการเกิดอุบัติเหตุมันก็น้อยกว่าถนน2เลนที่ขับกันเร็วอีกนะ ถนน2เลนที่วิ่งสวนกันอย่างรวดเร็วเนี่ยมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้มากกว่าอีก ผมคิดว่าทางด่วนน่าห่วงน้อยกว่า แต่ทางฝั่งของผู้โพสต์นะครับก็เข้ามาบอกว่ามันจะไม่น่ากังวลอะไรเลยนะ แต่หลังจากที่ผมเดินทางบนทางพิเศษของประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง มันน่ากังวลตรงที่คนไทยทำความเร็วแล้วผู้คนก็ไม่ได้ทำตามกฎจราจรมากนัก จะเห็นได้ว่าพวกเขาขับเร็วแล้วก็แซงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทีเดียว และถ้าให้เดานะน่าจะทำความเร็วกันไม่ต่ำกว่า 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อดูจากรถที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ย ความเร็วมันก็มากถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว แต่พวกเขาเร็วได้มากกว่านั้นอีกเยอะเลย ขณะเดียวกันนะครับก็มีอีกคนบอกว่าทางด่วนในไทยเนี่ยขับ 90 ถ้าคุณจะมาขับ 90 ขับ 100 เนี่ย คุณแทบจะแซงใครไม่ได้ซะด้วยซ้ำแต่ถ้ามีถนนดีๆแบบนั้นแทบจะไม่มีหลุมเลย ก็ไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจะขับกันเร็วมากๆ แต่ในอีกมุมนะถ้าทุกคนขับช้ากันหมด ปริมาณรถที่มีอยู่อย่างจำนวนมหาศาลในกรุงเทพก็อาจจะทำให้ทางด่วนนั้นมีโอกาสที่จะเจอปัญหารถติดได้เหมือนกัน โปรดอย่าลืมว่าจำนวนคนในกรุงเทพผมได้ยินมาว่าน่าจะเทียบเท่าประชากรทั้งหมดในกัมพูชาเลยทีเดียว อีกทั้งกรุงเทพเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าพนมเปญมากๆ ผมคิดว่าปัจจัยนี้ก็เลยส่งผลให้การขับขี่นั้นแตกต่าง ความเร่งรีบก็แตกต่างด้วย ขณะเดียวกันก็มีคนไปวิเคราะห์นะครับถึงคำที่คนไทยเรียกกันอย่างติดปากนะครับเขาก็เรียกในภาษาของเขานะครับว่าที่เราหมายถึงทางด่วนนะฮะคนกัมพูชานะครับก็วิเคราะห์คำนี้ที่เป็นคำไทยนะว่าการที่ทำให้ถนนลอยฟ้าของประเทศไทยเรียกกันว่าทางด่วนเนี่ย มันก็ทำให้คนรู้สึกว่าต้องขับรถอย่างกับแข่งรถในสนามแข่งหรือเปล่าอาจเพราะคนไทยเรียกกันติดปากเพราะว่ามันเป็นทางด่วนทั้งที่มันเป็นทางพิเศษเฉยๆก็คือทางพิเศษก็จะไม่มีอะไรติดที่จะมาติดขัดระหว่างทางแต่ขณะเดียวกันคนไทยเรียกติดปากว่าเป็นทางด่วนคือพวกเขาหลายๆคนก็พยายามจะทำความเร็วให้ได้มากที่สุดจากความเข้าใจว่ามันต้องด่วน และวิธีขับคือขับเร็วให้วิ่งขวาสุดแต่ถ้าขับเร็วกว่าก็ให้วิ่งซ้าย อันนี้ก็เหมือนจะแซวนะฮะแซวว่าถ้าขับเร็วเนี่ยก็วิ่งขวา แต่ถ้าเร็วกว่านะครับไปวิ่งซ้ายเลยก็คือแซงซ้ายนั่นเอง ขณะที่ชาวกัมพูชาบางคนนะหลังจากได้เห็นรูปภาพแล้วก็แสดงความเห็นว่า โอ้ถนนไทยนี่ไปไกลขนาดนี้เลยเหรอ ไปไกลขนาดนี้เลยเหมือนได้เห็นภาพเมืองจากโลกอนาคต และถนนก็อยู่สูงมากๆถนนสูงขนาดนั้นยังขับเร็วกันได้อย่างสบายใจอีกทึ่งกับคนไทยจริงๆชาวกัมพูชาคนถัดมาก็เข้ามาตอบกลับครับว่า คือคุณต้องเข้าใจสภาพถนนของเมืองไทยนะว่ามันต่างกันเราอาจจะเคยชินถนนอยู่ในพนมเปญนั่นคือถนนที่น่าจะสุดยอดที่สุดแล้วในกัมพูชาถนนที่เป็นทางพิเศษของไทยจะต่างไปจากนั้นอีก คือมันจะเรียบมากเลยแทบจะไม่มีหลุม ซึ่งทำให้สามารถทำความเร็วได้มากกว่า ความรู้สึกเสี่ยงมันก็น้อยกว่าด้วย คือถนนสี่เลนที่เป็นถนนลาดยางแต่พื้นผิวไม่เรียบมันก็จะน่ากังวลอยู่ดีแต่ว่าทางพิเศษของไทย แน่นอนมันไม่ต้องมาระวังว่าถนนจะมีวัวมาข้ามถนนหรือไม่จะมีคนเดินข้ามถนนหรือไม่ไม่มีแบบนั้นเลยคุณไม่ต้องกลัวมันก็เลยเป็นความที่แบบว่าไว้ใจกับถนนได้มากกว่า เพราะหลายเส้นทางมันจะอยู่สูงจากพื้นดินหรือต่อให้อยู่บนพื้นดินก็จะมีการกั้นไว้เฉพาะสำหรับรถที่จ่ายค่าผ่านทางเท่านั้นเป็นธรรมดา เมื่อเรามองเห็นจากสิ่งที่คุ้นชินในกัมพูชาก็จะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะขับเร็วอะไรขนาดนั้นนะมันน่ากลัวมากๆเลย เราก็กังวลว่าอาจจะมีคนหรือสัตว์มาเดินปะปนข้ามถนนอยู่เรื่อยๆแต่ทางพิเศษของไทยมันไม่ได้มีแบบนั้นคุณต้องเข้าใจก่อน ทางพิเศษของไทยจะกั้นไว้เฉพาะรถยนต์เท่านั้นคนขับก็เลยมีความมั่นใจเป็นพิเศษที่จะทำความเร็วได้ในระดับสูงซึ่งแน่นอนว่าอาจจะเกินกว่ากฎหมายกำหนดซะด้วย ผมคิดว่าถ้ามีในพนมเปญก็คงจะไม่ต่างกัน ความเห็นถัดมานะครับบอกว่าทางพิเศษของไทยไม่น่าตกใจเท่าไหร่แต่ว่ามาตกใจกับ ทางในกรุงเทพนะครับที่บางทีก็เป็นถนนแคบนะแต่ผู้คนก็ยังขับรถกันอย่างรวดเร็วมากๆแบบนั้นน่ะดูน่ากลัวยิ่งกว่าซะอีกอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็มองว่าในพนมเปญก็มีคนทำแบบนี้อยู่เหมือนกันนะหมายถึงว่าพฤติกรรมการขับรถแบบเร็วๆแบบที่เราเจอเมืองไทยเนี่ยจริงๆมันก็เจอได้ทุกที่นะ โดยคนนี้บอกว่าสำหรับผมนะประเทศในแถบเพื่อนบ้านการขับรถไม่ค่อยจะต่างกันหรอกผู้คนจะไม่ค่อยทำตามกฎจราจรคล้ายๆกันเลยก็มีเวียดนามที่อาจจะดูขับช้าในบางช่วงในบางเส้นทางที่จะไม่เกิน60กิโลเมตรแต่ถ้าว่าการขับขี่ของชาวเวียดนามนี่ก็น่าปวดหัวแล้วก็อารมณ์เหมือนต่างคนต่างไปอยู่ดี อันนี้ก็อุตส่าห์ชมเวียดนามว่าขับรถช้านะแต่ว่า ก็ขับแบบต่างคนต่างไปอยู่ดีนะฮะที่เวียดนามก็การขับสไตล์เขาเนี่ยก็ถือว่า <laughs> มันน่าปวดหัวไม่น้อยนะก็ต่างคนต่างไปจริงๆนะครับ คอมเมนต์มาก็บอกว่าผมอึ้งที่ประเทศไทยมีถนนดีๆแบบนี้แต่ในทางกลับกันก็จะรู้สึกว่าอันตรายมากๆด้วย เหมือนว่าการพัฒนาของไทยจะไม่ได้มาพร้อมกับวินัยการจราจรแบบที่คิดเอาไว้เลย ผมเห็นด้วยกับเรื่องการใช้ความเร็วโดยเฉพาะบนทางด่วนแต่ถ้าไทยสามารถจัดการเรื่องของวินัยจราจรและทุกคนทำตามได้หมดเนี่ยผมคิดว่าที่นี่จะเป็นเหมือนประเทศพัฒนาแล้วได้เลยนะ ขณะเดียวกันนะครับความเห็นที่เข้ามาตอบกลับก็บอกว่า ผมมองว่าพวกเขาเข้าใจว่าเป็นถนนที่ทางผ่านที่ต้องเสียเงินเสียเงินทั้งทีก็ต้องแลกกับการต้องทำเวลาให้ได้เร็วที่สุดด้วย ต้องมีใครสักคนคิดอย่างนั้นแน่ๆอีกอย่างก็คือทางมันโล่งมากๆเลยถ้าคุณเคยเห็นทางด่วนในประเทศไทยนะทางมันโล่งแล้วก็ใหญ่มากๆโล่งในชนิดที่ว่าชาวกัมพูชาอย่างเราถ้าอยู่แต่พนมเปญเราคงจะนึกไม่ออกแน่ๆนึกภาพไม่ออกเลยที่สำคัญมันไม่มีแยกให้ต้องระวัง ขณะที่บางคนก็มองว่าอย่าไปห่วงแต่เพื่อนบ้านว่าเขาจะขับเร็วอะไรเลยคือถนนเขาน่ะดีกว่าที่กัมพูชาเยอะยิ่งทางด่วนไม่ต้องมีความกังวลเรื่องอุบัติเหตุของตัวถนนมันแทบจะไม่มีอุบัติเหตุจากตัวถนนเลย ในขณะที่ถ้าเป็นพนมเปญขับเร็วๆแบบนั้นก็ยังน่าห่วงกว่าเยอะเลยนะ โดยก็มีความเห็นอื่นๆนะครับก็แสดงความเห็นถึงถนนจุดอื่นๆของไทยด้วยนะ อย่างความเห็นของชาวกัมพูชาคนนี้ก็บอกว่าอยากให้พนมเปญนะครับมีถนนเชื่อมโยงไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับแบบว่าเชื่อมเข้ามาที่ตัวเมืองนะฮะเชื่อมโยงไปทั่วประเทศแบบไทยนะครับเหมือนที่ไทยทำเชื่อมโยงไปภูมิภาคต่างๆแล้วก็กลับมาสู่ตัวเมืองที่เป็นศูนย์กลางนะครับอย่างกรุงเทพ อย่างน้อยๆก็ขอเป็นถนน2เลน4เลนไปยังทุกจุดกระจายไปทั่วประเทศแบบที่ไทยทำคงจะทำให้กัมพูชาก็เดินทางสะดวกไม่น้อยผมไม่ได้ต้องการถนนลอยฟ้าใหญ่โตแบบนั้นเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาก็มองว่าโอ้โหแม้แต่เวียดนามเนี่ยเขายังทำให้สมบูรณ์แบบที่ไทยทำยังไม่ได้เลยยังต้องใช้เวลาอีกนาน และกัมพูชาเราจะต้องอีกนานแค่ไหนแต่ถ้ามีการลงทุนจากต่างชาติเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าไทยก็มีการลงทุนของญี่ปุ่นกับต่างชาติมาก่อนตั้งแต่ยุคก่อนหน้า เพราะฉะนั้นถ้ากัมพูชาสามารถดึงดูดการลงทุนได้ก็อาจจะเป็นไปได้ ความเห็นถัดมาก็มองว่าเวียดนามเนี่ยพยายามทำอยู่แต่ผมมองว่าภูมิประเทศแบบเวียดนามก็จะต่างจากไทยมีหลายจุดที่จะต้องผ่านภูเขาสูงและมันทำได้ยากกว่าไทย ผมเดาว่าเต็มที่เวียดนามจะทำได้คล้ายๆบางพื้นที่ทางตอนเหนือของไทยซะมากกว่า เพราะในหลายๆจุดมันใช้งบในการทำถนนมากกว่าและเวียดนามนี่ยิ่งช้าเพราะต้องพัฒนาเส้นทางไปตามแนวภูเขา แต่วันหนึ่งถ้าเวียดนามทำได้ใกล้เคียงกับไทยผมคิดว่าทางเชื่อมกันระหว่างประเทศในแถบนี้ก็จะดียิ่งขึ้นอาเซียนก็จะเชื่อมถึงกันอย่างแท้จริง กัมพูชาเองก็ต้องพัฒนาให้เกิดถนนลาดยางไว้รองรับด้วยเพื่อประเทศเพื่อนบ้านเขาสามารถทำมาเชื่อมโยงถึงกันทุกอย่างก็จะเดินทางสะดวกได้มากขึ้น ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามีเพียงลาวที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันแต่เหมือนลาวเขาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเหมือนว่าลาวก็จะมีถนนที่ดีขึ้น ความเห็นถัดมาครับบอกว่าแต่ถ้าเป็นทางด่วนไปเชื่อมเมืองทั้งเมืองแบบไทยที่ทำในกรุงเทพแล้วก็เขตอื่นๆใกล้เคียงเนี่ยผมคิดว่าอย่างอีกไกลแล้วมันเกินกำลังของกัมพูชาเกินไปอันที่จริงผมอยากให้ประเทศกัมพูชามีถนนเชื่อมโยงได้อย่างสะดวกแบบไทยนั่นแหละ คือเอาแบบถนนทั่วๆไปเลย ให้ผู้คนสามารถเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองได้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันนะครับอีกคนที่เคยมาลองนั่งบนทางด่วนของไทยนะครับก็บอกว่า พนมเปญไม่ต้องมีแบบไทยก็ดีอยู่นะผมกลับเห็นว่ายิ่งทำความเร็วได้มากขึ้นคนน่ะยิ่งระวังกันน้อยลง และผมคิดว่าจะมีคนขับได้อย่างน่าหวาดเสียวแบบที่เคยเจอในไทยน่ะมากขึ้น เมืองไทยสลับหลายๆอย่างแทบจะเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วได้เลย แต่สิ่งที่ยังขาดคือวินัยของผู้คนพวกเขาเป็นประเทศที่มีการพัฒนาในเชิงวัตถุแบบดีมากๆโครงสร้างพื้นฐานในแทบจะเทียบกับประเทศใหญ่ๆได้แล้ว แต่สิ่งที่ยังต่างคือวินัยการจราจร วินัยการจราจรนี่ยังไม่ได้เลย แม้แต่เวียดนามเองก็ยังแก้ไขไม่ได้ส่วนไทยผมชมเลยว่าเขามีถนนดีๆ ขณะเดียวกันนะครับก็เหมือนกับอีกคนยกมาแบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะก็บอกว่า ผมคิดว่างั้นผมคงยอมขับบนถนนธรรมดาทั่วๆไปดีกว่า ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อก็คงต้องระวังมากขึ้นสินะ จะเห็นได้ว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุทั้งในกัมพูชาและลาวเองน้อยกว่าประเทศไทยและก็เวียดนามโอ้โหมันก็ย้อนแย้งมันไม่สมเหตุสมผลนะฮะคอมเมนต์นี้ โดยก็มีคนมาปิดท้ายแบบชวนให้คิดนะว่าคุณลืมไปหรือเปล่าว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยเขามีประชากรเยอะกว่านะสองประเทศนั้นนะเขามีประชากรเยอะกว่าแน่นอนคนใช้รถใช้ถนนนะคนเยอะกว่าด้วยตัวเลขอุบัติเหตุก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้วสูงกว่าประเทศที่ไม่ค่อยมีถนน อ่ะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้าเราวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถคลิกดูที่วิดีโออื่นๆในหัวข้อที่สนใจได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับสวัสดี